ลอตเตอรี่เนี่ยหวยเนี่ยมันเป็นสินค้าอย่างเดียวที่เขียนไว้แปดสิบแต่จริงๆคนขายขายได้ตามใจชอบอยากจะขายหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้อยากจะขายหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เขียนว่าทำไมแปดสิบในเมื่อรัฐไร้ซึ่งน้ำยาในการกำกับดูแลโดยสิ้นเชิงพูดว่าอย่างนี้
อืม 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 ครับ
คือแล้วยังมีหน้าออกมาบอกว่าออกไปเดินตรวจไม่เคยเจอสลากแพงเลยคุณตรวจที่ไหนไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหมไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหม
ไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหม
คือคือในความรู้สึกของคนไม่เล่นเนาะเราเรามีความรู้สึกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งนี้ก็คือบ่อนบ่อนการพนันของรัฐ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
กิจการนั้นอย่างใช่ครับ
แล้วตั้งชื่อชัดเจนเลยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเราฟังเหมือนรัฐบาลมาแบ่งให้เราแต่จริงๆรัฐบาลไม่เคยแบ่งใครเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อะฮะ
กองสลากเนี่ยก็คือยิ่งพิมพ์มามากเท่าไหร่เนี่ยก็คือเอาเงินจากคนจำนวนมากเนี่ยมาจ่ายให้คนจำนวนน้อยที่ถูกน้อยๆถูกถูกเยอะจริงห้าหกสิบล้านเนี่ยอย่าหวังว่ารัฐเขาจะเป็นคนจ่ายรัฐก็ไม่ได้จ่ายเลยเอาเงินจากพวกเราที่
ครับ อืม ครับ
ซื้อไปแล้วแล้วไม่ถูกนี่แหละ
แล้วแล้วไม่ถูกนี่แหละ
ไปจ่ายคนนั้นแล้วเราก็ดีใจไปกับเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยกินรวบรวบหมดทุกทางและการขยายของคุณเนี่ยนะขยายอีกเนี่ยเป็นการเพิ่มรายได้ให้หน่วยงานของรัฐก็คือกองสลากใช่ไหม
อืม อืม
คุณเพิ่มมาแล้วเก้าเที่ยวสิบเที่ยวคุณยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันช่วยเรื่องราคาไม่ได้ถูกไหมคุณพิมพ์เพิ่มมากี่เที่ยวแล้วจากสามสิบเจ็ดล้าน
ครับ
เป็นร้อยล้านแล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโง่ซ้ำซากโง่ซ้ำซากหรือเปล่าถ้าโง่แล้วโง่อีกคุณก็รู้วิธีนี้มันไม่ได้
อือฮึ
แต่คุณก็ยังจะทำวิธีนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าผู้บริหารกองสลากลาออกทั้งหมดเผื่อมีคนฉลาดกว่านี้เข้าไปหวยอาจจะได้ถูกกว่านี้ค่ะ
ครับ
Monster kill, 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 kill.